กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนสมองสุบอน ที่เข้ามาติดตามรับชมส่องแม่น้องบีเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้เมื่อพี่น้อง กำลังสิลงรอบบ่ายเนาะ เฮากินข้าวอยู่ ป่านี่แหละพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ อันนี้กำลังทยอยกำลังสิลงรอบแรงพี่น้องแต่ก็คนก็ยังบ่มาหลายดอกพี่น้อง แต่ก็มีคนมาเพิ่มอยู่เด้อพี่น้อง ว่าคือแดดวะ เพราะอัน งานนี้ ผู้ใหญ่บ้านอัน พาลงมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดกับสิบ่เละ
นั่น แดดก็บ่ได้ให้อยู่ได้อพี่น้อง โห
บ่แล้วพระเอกส่องพานลงมา
ว้าไปอีกซ่องพุ่นนะพี่น้อง
พระเอกส่องพานลงมา
ไอเฮียไอเฮียอาเต้พี่น้อง สิลงมาขุดดินซอยกับน้องอี อาเต้ เต้
เอาบอกจกมาหามพี่ นี่ เอา กด
ว้าพุ่นน้องอาเต้สิเฮ็ดแล้วพี่น้อง
เออ
ระวังเด้อเอาไห้ล้านไปเถอะที่เถอะแดนเลยเด้อพ่อใหญ่ <laughs>
จับยาวๆ
เพ่เพ่
เออสบายดี
สบายดีป่ะลุงลูก
สบายดี
โอ้ยแนมหาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
พูดให้แน่มาคนอยู่
พี่อยู่เพิ่งพี่ผู้ชายนั่น
พี่กล้องอ่ะ
กล้องผู้ชายนั่น
เออสบายดีป้าลุงนี่
โอ้ยอาเต้ฮือว่าซั่น
มาเฮ็ดขัว
กลัวเป็นไหน
พระเอกก็ขี้คุยกล้องอีกได้พี่น้อง
ขัว
เล่น
มาผมพี่เอา
บ่มี
มาเลี้ยว
บ่มีขาโต้นี่พระเอกบ่ยอมสบายดีเลยพระเอกนี่
มันขัวหัก ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
สิลงอาบน้ำแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยวเบิ่งกล้องพี่ สบายดีปะลุงก่อน
มาที่บ้านเด้อ
โอ
เออมาเฮ็ด้ขัวน้ำตีเด้อ
ย
มาได้ไหม
เฮ้ยโอ้ยอยากลงน้ำแล้วสงสัยเนี่ยนี่
เออนะ
ต้นนะ
นั่น
เออคนจะหน่อยคนเดี๋ยวสิลงโตนเดี๋ยวนี่
มี
เฮ้ยนั่นปลาบ่น่ะ
เออ
อิหยังโตนน่ะปลาบ่
อยากลงอยากลงน้ำได้คะแนนนะ
แม่นแหละ ท่าที่ของเฮ้ย ปุ๊บละแม่งูได้หั่นน่ะ
ต้นนี่ต้นนี่ต้นน่ะ พูด นะต้นน่ะ คนบักใหญ่นะหัวน้อยแบบคนอำเภอนะคนบักใหญ่หัวน้อย
<laughs> คนบ่คนบ่ใหญ่บ่หัวน้อยติ
แม่แม่
เดี๋ยวลูกไปเสียงบอก
เอา ไออีไปสิเมื่อปลาอาเต้
นั่น
อ้าวอีสิเงือปลาเลยอ้า
เออก็ยัง
ขายเครื่องรีอย่าไปพูดน้อย
โอ้ยไออีสิลงมาเลยนั่นนั่นนั่น นั่น
ต้นต้น ต้น
คุดต่อไป
ว้าวที่ต้นนั่งไหน
เจ้าว่าสิบ่มาสิบ่จักตอนแรงนี่เนาะ
ตัวหนาวตอม
กบโตนเลยเอ็นเต้นั่น
ลงงมไปไหม
กบโตนพังเลยนะ
เนี่ยตัวนี้ อ่า
<laughs>
ตัวนี้เลยเนี่ยเนี่ย
ลงงมลงงม
มันเป็นข่าวหันบอกมันเป็นข่าว
นั่น ตัวนี้นี่
<laughs> อาเตอาเตงงเลยว่ะ
เนี่ยเนี่ย
กบมองได้วะ
น่ะ ไพ่สิอุ้มผลิตเนาะนี่เนาะก็บ่สุกสิรถเข็น
อ๋อ
ผม
แขนเรา
ตอนนั้นนะพวกเผาบักหลามจะกินน่ะอิ่มหลายยัง
แขนเราพี่น้อง แขน
บ่
ว่า
เราใหญ่อลีอลอ
มีโตแก้ บ่
บ่ให้ก็บ่เห็นได้น้ำกันโลด
อีหยังก็โตยังหาม
น้ำกันน้ำกันน้ำกันโลด
อาเต้สบายดีป่ะลุงแล้วบ่เต้นะ
โต
น่ะ
โตแก้บ่มีบ่
โตแกะ
นี่แล้วอุ้ยตกแล้ว
โตแกะบ่มีบ่
นี่ ผมให้มาเกียนนี่นะผากคนเนาะเกียน อืม
อืม
จักโลนี่เนาะ
จักเด้ก็สิหลาย
สามสิบสองบอก
หลายโลเติบอยู่ดอก
มึงยังไงเบิ่งดูท่านน่ะบ่ได้สิอุ้มขึ้นเบิ่ง
อาเต้ขึ้นได้บ่นี่
อุ้มขึ้นเบิ่งเด้ออุ้มขึ้นเบิ่งเด้อ
โยมได้บ่
ป๊าโธ่
โอ้ นั่นน่ะบ่ดู อ้าโธ่
ยกง่ายอยู่บ่
เห็นบ่โอ้ย เห็นบ่นั่นแมวนั่นน่ะ นี่ก็มันออกในเขตนี่ก็
ป่ะเมื่อป่ะ ป่ะ
นั่น
ป่ะเมื่อน้ำสาวป่ะ
บ่
โอ้
บ่นั่น
หัวปัดอีก
ให้ยายหับนะมะ
บ่พอใจอีกบ่ยังว่า
หัวปัดอีกแล้วหัวปัดอีกแล้ว
อุ้มชงมาให้แน่
เออน่ะ
เออลงมาลงมาเล่นอยู่พี่ยังว่า
อีลงไหน สิเมื่อไรนี่นะ
โอ้ยโอ้ย
นั่นหมอจากต้น
น้องอีไปเห็ดนั่นน่ะเด้อขาหักเด้อ
หมอจากต้นเขานั่น
บ่บ่เมื่อติสิโอมโยมขึ้นนี่นะ
ขาหักเลย
ลงทางนี้
บ่
เมื่อป้าได้ได เด้อ
โอ้ตะจม
สู่ต่อไป
มีใหญ่เมื่อไดมีใหญ่ก็สิเมื่อคือกัน
มันดีเนาะ เออน่ะ
เพิ่นสิเอา
แล้วท้องท้องมันจังโยก
ความกว้าง
ท้องก็จังให้ท้องโยก
ประมาณ สี่เมตรเพิ่นว่าความยาวก็ประมาณแปดเมตรเพิ่นว่า สิไหวบ่น้อ เพิ่นคาดคะเนให้ประมาณสิบแปดมื้อเพิ่นว่าให้แล้ว
มายืนนี่ และค่าจะโตค่ะ อย่าเชี่ยวชวนเขาเจ้าขึ้นมาอยู่เทิงอยู่นะ
สิบแปดมื้อแล้วแล้วขุดพังนี่แม่นบ่พังนั่นอีกสิบแปดมื้อ
ปะขึ้นไปอยู่เทิงปะ ฮะขึ้นไปอยู่พังนะไหม
เดือนกว่า โอ้ยโหเฮ็ดหยังล่ะพูนโอ้ยมันสิคุ
อืม
คาดไว้
ย่านเด้เถอะเถอะเอ้ย
เบิ่งแหน่พูนมันแตกเหิบแล้วพูนทั้งเทิงพูนน่ะ
เออนะเออ
ไปทืบติ
หมอเดียวหาอย่างนั้นนี่ นี่ก็หม้อแขะสมอยังก็หม้อนะ
กับแกะบ่วะกับแกะ
กับแกะอยู่นี่นี่นี่อยู่ในน้ำนี่
บ่ย้านบ่
อืม
เดือนสิบเอ็ดวันที่
อาเตะงงเลยพี่น้อง
อืมแกมันกำ
เอาไงดีกูว่าซั่น
มันก็แน่นอยู่เนาะเรามันก็เบิ่ง
ก่อยสิไปทางใดดีเขาเจ้าพากันเฮ็ดหยังว่าซั่น
เดือนสิบเอ็ดวันที่
เอาละแม่ซอยละแม่
เก้าที่สิบมื้อนี้
ซอยละแม่อาเต้ซอยละแม่
แกงมัน
เฮ้อ
อืมตัวน้ำเลยเห็นบอกมันตัวน้ำมันตัวน้ำ
สิแกล้งมันบ่ พูน
น่ามันตัวน้ำ
สิแกล้งมันเลยนะพี่น้อง
แกงแกงบ่น้ำเบิ่งโอแกง
เบิ่งเบิ่ง
น่ะ
บ่ระวังคุ้มตาไผคุ้มตามันมาว่ะ
น่ะ น่ะ
งาไม้นี่นี่มันเป็นแก้
จะไปใกล้มันใกล้มาเด้อพ่อเฒ่า
งาไม้ใหญ่
หมอกูดึกใส่อะไรเด้อฮะ หมอดึกใส่ได้อฮะ
อืม แม่แล้วยังถืออุ้มบ่ได้ซ้ำได้นี่
โอ้ก็ได้บูได้ได้จ้างมันสิเมื่อ
เออ
อืม
เออ
อืม
โอ้ย รับเลยเนี่ยเพชรล่างมากมันดู
เออเราเราและทางก็ไผ่นะ
ทางอะไรลงมุมไปทางแล้วเราให้จูดโหลดแล้ว
เออนั่นนั่นบ่
เออเธอมีแต่ขี้ดินแค่นี้อย่าไปซีตา
มันก็สิเต็มอยู่บ่อัน
เต็มใช้เขาเจ้าบ่ได้ให้เต็มเขาจะเจือนลงในนี่ซื่อ
บ่
เจือนก็มีลงอยู่บ่
ๆเจือนลงในนี่ซื่อๆ
มันก็ชวนไปนี่
มันไปสวดผิดมาหมดแล้ว
บ่เขาเจ้า เขาเจ้าบ่ได้ให้เอาเต็มดอกนี่นี่เจือนลงไป
จกคุณดอกคุณง่ายอืบคือว่าลงมันนี่
ก็ไปเอาอะไรไม่จบ
เอาจกเอาเอาให้เราเอาจกใส่จกนะให้เราคุณง่ายหึบแน่
บ่ได้จกก็บ่บ่ส่งได้จกก็บ่
ของใหญ่ๆคือเมื่อวานนี่เนาะจกเมื่อวานนี่คุดขาเจือเจือ
อืม กับชวนชวนผมกับอันชวนตะดำเนาะเรามาแต่วิน่ะภาคเรียนน่ะ
จีนถูกบ่
ตัวตัวมันบ่ทันได้เป็นหยังคือมันบ่หักได้ตัวมันบ่เบิ่งเลย
โอ้
ที่ดิน
ดิ
อืม ที่ดินลงน้ำเออ คนอำเภอน่ะพักเห็นแต่ว่าแต่คนบางใหญ่หัวน้อยๆเนาะ เป็นยังบ่ได้ใด
คำไปไปบอกคำไปบอก
คุณตะกายพวกนะ
อยู่ในอำเภอไหน
เพิ่นถามอยู่ได้ว่าหันนะ
เจ้าคือว่าไปสะ
แม่แม่เพิ่นว่าค่ำโรงเรียนไปไสเพิ่นน่ะ
เออเอเล่อยู่
เพิ่นเห็นค่ำอยู่โรงเรียนค่ำโรงเรียน
เจ้าก็ได้บ่เสือวันน่ะ
บ่ห้ามอย่าลินที่ดินลูกล่ะ
ไปไส
ได้บ่เสือวันน่ะ
เนี่ย
พ่อก็สิมักอุ้มอยู่
ได้
มีแต่ผู้หญิงพี่น้อง
เนาะ
สีเหลืองบ่
ผู้ชายก็ยังมาบ่หลาย
เจ้าเห็นในคลิปคือสีเหลืองของเพิ่น
เพราะว่าเขาเจ้ามากินข้าวอยู่เฮือน
เออมอง
แม่บั
เนาะ
มองอยู่
วปอดไหนเพิ่น
มันขาด
เพิ่นก็อุ้มเอาได้เพิ่นก็ได้
เจ้าบ่ทันมา
นี่นี่มันสิมักนุ่งนี่นี่มันของขายนี่นี่
เพิ่นก็อุ้มเอาเสือเลาะหัดเลาะนี่ว่าจะขึ้นได้ปะ
อย่าบื้อลูกหลานมาเขาตาได้ลูก
ขึ้นไปดอกล่างบืนนี่สิแล้วก็ไปดอกเบิ่งแล้วย่างกันแล้วตัวสิบ่รอดแล้วผู้ โอ้
บอดใส่ได้สิมันบ่ได้ปลาได้ คุณลูกอ่ะเอาใส่แค่ไปอ่ะ
มันเคยใส่อยู่
นั่น
แค่ไป
แกล้งกันเพิ่นอยู่
แกง แกงขึ้นไปใส่เลย
สบายดีกล้องอัน
อย่าใส่แค่อย่าขึ้นมามันสิเข้าตาหมู่ผู้ได้บุญ
สาวอยู่บ่อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด มันเข้าตาหมู่นะนะ
เพิ่นสบายดีแล้วเพิ่นสบายดีแล้วพูดพูดดึกลงน้ำพู
ลุกลงน้ำพุ่นลูกหลานลุกลงน้ำพุ่น
มันเสียจกมาบ่สวนมา
เอาลงน้ำพุ่นลูกเด้อ
นะ นะ
เฮ็ดเฮ็ดคุ้มตาไผก็ระวังตัวเองไผเองมัน
แกล้งมัน แม่ก็สิอุ้มอยู่เนาะอุ้มบ่ได้ดอกเฮ้ย
โอ้โอ้บ่ได้ดอก ได้อยู่แม่มันมันคือเป็นแห้งมันได้
อืม
โอ้ยก็ได้น้อยๆอะไรอืมได้น้องสิอุ้มแล้วเราอุ้มบ่ได้เด้อ
เออได้แต่ละหน่อยเห็นไหม
เห็นไปแต่พ่อนั่งรถน่ะข้างหน้าเอเล่เอเล่หมอก็นั่ง
แต่เฮายังหลุดก็ได้
เดี๋ยวจะมาเบิ่ง
พ่อนั่งในเดียวหนึ่งหมอนั่งเต็มหมักหมอแต่บ่นั่งรถเด้
ตอนค่ำๆตอนสิเลิกเนาะพี่น้องว่า บ้านเฮาสิมาหลายส่ำใดเนาะ
สิแขะได้อนั่นน่ะ
ขนม
อาติอาติหน่อยสิเมื่อแล้วพี่น้อง อันนี้สิ ครัวกลางเฮาเป็นครัวใหม่พี่น้อง
เมื่อน้ำสลดเด้อ น้ำไหนอี ยายเขียวเสือดำแขนยาวของแม่ปลาสาย
ก็สิเบิด ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนบ้านเฮาก็ได้ตอนแรกเนาะ ก็สิน้อยกว่าต้นเช้าอยู่
แผลบ่แพ้แห้งอะเลย
ผู้ชายก็มีอยู่พี่น้องทั้งพวก
มันเบาบ่
ส่วนตัวนั้นนะชัว
โอ้ย
จนหอบ
บ่ไหว โอ้ย เออตัดออกแล้วบ่บัดนี้ส่วนหมวนอยู่บ่
ให้แน่
บ่มันอยากกองมันมันอยากหักเลยกระดูกหลังมันน่ะ
บ่ม่วน มันบ่อยากเข้าปานใด
แต่ต้นนี้บ่ออกบ่ เออบอกเธอตอนนะเออเขียนลงหลุมหุ่นหลบบ่ได้บ่ว่าใส่ลงหลุมของเจ้าก็ได้ เออ เจ้าก็ลงหลุมหมดเลยบ่นี่ซัก
ใส่บ่มักลมปานใดนะเนาะใส่ มักอยู่บ่ ที่เอาว่านนี่
ต้องเถียวผู้เตะฮะก็บ่เห็นได้เด้
เออ หันเด้ตัดมาไปใส่เบิ่งเดี๋ยวสิไปกวดเบิ่งอีกอย่างอยู่บ่
ของพ่อใหญ่ก็กำลังว่าจะเอามือบ่แล้ว จะไปเอาไปซะบ่
รถไฟบ่บ้านกะล้างก็บ่ได้กินบ่
หึ
เอาดำที่เอา
ตอนน่ะ
ฮะ
เออ
พอเฒ่าให้เฮานำในเด้อเฮาสิมาให้สองสามบัง
จากประชาชนนี่สิเพิ่นสิพากวดเบิ่งก่อนจักหน่อย
ตัดมาให้เอาให้เฮาในสองบังสามบัง
ว่าผู้เดียวเขาเราทุ่มอยู่เนาะ
เออ
หายใจเด้จะได้หายใจบ่ได้นะ
กวดกะยา
ผมไม่เว้าเรื่องบังคลามดอกผม
กวดกะยาไปกวดในกบไม้นะ
ผู้ชาย
เรื่องบังคลามดอกอันนี้
ผู้
กวดแต่ต้นต้นนอน
อ่าเขาสนใจอันบังคลามนำดอกเว้ย
อืม
จะนอนจะหายแล้วอยู่เดียว
แต่ว่าบางคนลามแล้วก็ว่าให้ไปค้าขายบางคนลามมาขายอยู่ส่วนครัวนี้บ่
<laughs>
มีผู้ซื้ออยู่
แต่เขานำกับท่านโคตรจะได้กายเนาะพ่อแมวหยัดน้ำยังบ่ทันบ้าน
เผาหน่อยมันเลิกเขาละแล้วแล้วเขาสุกแล้วไปเผาในวัดด้วยคำพระท่านสุก
ญาติแต่ผู้ยัดบางคนลามเด้อจะยัดบ่ได้
เขาหอมซะมาสั่นแม่กายเผาให้ ก็บ่ทันได้สุกได้พ่อแม่นะมาเผาในวัดประชาเขาละเขาละดอก
อืม ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม ช่องแม่น้องบีเนี่ยด้วยพี่น้อง
ผมก็มักญาติอยู่บางคนลามน่ะ
พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งจุกุจุกคนเนาะผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาก็อยากร่วม
นอนก็กินขึ้นนี่นะ พี่ขี้มากก็มากินคืนนี่นอนอยู่
เฮ็ดบุญนำกันเนาะสร้างครัวหรือว่าสะพานก็เชิญชวนเด้อพี่น้อง
พี่ขี้พี่ขี้มากินมันก็ลามขึ้นนอนกินจะมันบดแล้วจะเอามาลงมาเช้านี่
ไปแล้วพี่น้อง
แต่กินแต่คืนนี่ได้อันผลที่นอนกินอยู่
พอกันคลิปหน้า